องค์ชายสิบสี่อินที พระมารดาร่วมกับองค์ชายสี่อินเจิน หรือจักรพรรดิยงเจิ้ง พระโอรสลำดับที่ ยี่สิบสาม ในจักรพรรดิคังซี กับพระนางเซี่ยวกงเหรินฮองเฮาจากสกุลอูยา ธิดาของเว่ยอู นายทหารเสนาธิการและแพทย์สนาม บรรดาศักดิ์เป็นกงขั้นที่หนึ่ง กำเนิดในปีซุนจื้อที่ สิบเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เข้าวังในปีคังซีที่เจ็ดตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด ในปีคังซีที่ สิบหก เดือนแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายาชั้นผิน ประทับณพระตำหนักยงเหอกง ในปีคังซีที่ สิบเก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ รับมอบพระนามว่าเต๋อ เป็นพระชายาเต๋อผิน ในปีคังซีที่ ยี่สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีชั้นเฟย องค์ชายสิบสี่อินทีสุนจุ้นหวัง พระนามเดิมอินเจิง ประสูติในปีคังซีที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ขณะประสูติ พระมารดามีตำแหน่งเป็นพระมเหสีชั้นเฟย ในปีคังซีที่ สามสิบแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ขณะพระชนษา สิบเอ็ด ปี องค์ชายสิบสี่อินที เสด็จประพาสออกนอกด่าน ร่วมกับจักรพรรดิคังซีและเหล่าพระเชษฐา ถือเป็นการออกงานและปรากฏพระองค์ต่อเหล่าขุนนางครั้งแรก ในปีคังซีที่ สี่สิบแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า ขณะพระชนษา ยี่สิบเอ็ด ปี ได้รับสถาปนาเป็นกู้ซ่านเป้ยจื่ออินเจิง เจ้าฟ้าชายแห่งกองธง เชื้อพระวงศ์ชั้นที่หกแห่งราชวงศ์ชิง ในรัชสมัยจักรพรรดิคังซี กู้ซ่านเป้ยจื่อ ถือเป็นฐานันดรศักดิ์ชั้นต่ำสุด ที่ทรงพระราชทานให้เหล่าโอรสที่ไม่มีผลงานโดดเด่น หรือไม่ได้เป็นที่โปรดปรานนัก หากเป็นที่โปรดปราน จะสถาปนาให้เป็นตัวหลัวจุ้นหวัง เจ้าฟ้าชายโดยพระบัญชา เชื้อพระวงศ์ชั้นที่สาม และจึงเลื่อนขึ้นเป็นเหอซั่วชินหวัง เจ้าฟ้าชายโดยสายพระโลหิต เชื้อพระวงศ์ชั้นที่หนึ่ง แต่หากพระโอรสองค์นั้นไม่เป็นที่โปรดปราน แต่มีผลงานและความสามารถ ก็จะได้รับสถาปนาให้เป็นตัวหลัวเป้ยเล่อ เจ้าฟ้าชายโดยพระบัญชา เชื้อพระวงศ์ชั้นที่ห้าทั้งนี้ก็เพื่อให้เหล่าโอรสได้มีโอกาสแข่งกันแสดงความสามารถ เพื่อจะได้มาช่วยเหลือราชการแผ่นดิน ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์บ่อยครั้งที่องค์ชายสิบสี่ทรงเสด็จตามพระบิดาและพระเชษฐาออกไปนอกด่านเพื่อทำงานที่ได้รับมอบหมายทำให้ในปีคังซีที่ห้าสิบเจ็ดตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดขณะพระชนษาสามสิบปีได้รับมอบหมายจากจักรพรรดิคังซีให้เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งฝูหยวนแถบเฮยหลงเจียงคุมกองกำลังทหารไปปราบมองโกเผ่าที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ในเวลานั้นบริเวณชายแดนประสบกับปัญหาการสู้รบที่ยาวนานเป็นเวลาหลายปีไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงง่ายๆเสบียงและยาเริ่มขาดแคลนแม่ทัพฟู่เอ๋อตันและราชบุตรเขยอูเอ๋อกุลพระสวามีขององค์หญิงกู้หรุนหลงเซียนกงจูพระธิดาในจักรพรรดิคังซีที่ประสูติจากพระมเหสีหลงเฟยจากสกุลหมาเจียต้องเรียกกำลังพลไปขนเสบียงจากเผ่าของตนเองและเผ่าอื่นมาเสริมทัพยอมเอาเงินทองของมีค่าจากเผ่าไปแลกเป็นข้าวสารอาหารแห้งแต่ก็ยังไม่เพียงพอบรรดาเหล่าแม่ทัพนายกองจึงเห็นว่าควรส่งสารถึงจักรพรรดิคังซีเพื่อรายงานถึงปัญหาในการตรึงกำลังรักษาชายแดนจักรพรรดิคังซีเห็นว่าในเวลานั้นผู้มีฝีมือในการกุมกองกำลังทหารมีผู้ที่เหมาะสมเพียงสองคนคือองค์ชายสิบสองอินเถาและองค์ชายสิบสี่อินทีแต่จักรพรรดิคังซีไว้วางพระทัยองค์ชายสิบสองมากกว่าจึงเก็บองค์ชายสิบสองอินเถาไว้ข้างกายแล้วแต่งตั้งองค์ชายสิบสี่ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ถือตราคุมกำลังพลพร้อมเสบียงอาหารเดินทางขึ้นไปช่วยมองโกรักษาดินแดนเป็นการแยกองค์ชายสิบสี่ออกจากองค์ชายแปดอินซื่อไม่ให้ไปสนับสนุนองค์ชายแปดหลังเหตุองค์ชายสิบสี่ช่วยองค์ชายแปดช่วงชิงตำแหน่งรัชทายาท การสู้รบต่อเนื่องมาจนถึงปีคังซีที่หกสิบเอ็ด ในเวลานั้นจักรพรรดิคังซีทรงประชวรหนักอยู่บ่อยครั้ง ในปีคังซีที่หกสิบเอ็ดตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองจักรพรรดิคังซีเสด็จสวรรคตขณะพระชนมพรรษาหกสิบแปดพรรษาทรงเขียนราชโองการราชสมบัติให้องค์ชายสี่เหอเสื้อยงชินหวังอินเจินขึ้นครองราชย์ต่อเป็นจักรพรรดิใช้ชื่อราชศกประจำพระองค์ว่ายงเจิ้งพระมเหสีเต๋อเฟยจากสกุลอูยาในฐานะพระมารดาจักรพรรดิยงเจิ้งได้รับสถาปนาเป็นฮองไทเฮาหลังจักรพรรดิยงเจิ้งขึ้นครองราชย์องค์ชายทุกพระองค์ถูกบังคับให้เปลี่ยนอักษรนำหน้าชื่อจากอินเป็นหยุนรวมถึงองค์ชายสิบสี่อินทีก็ถูกเปลี่ยนพระนามเป็นหยุนทียกเว้นองค์ชายสิบสามอินเสียงที่ไม่ต้องเปลี่ยนอักษรนำหน้าชื่อ องค์ชายเจ็ดอินโย องค์ชายแปดอินซื่อ องค์ชายสิบสามอินเสียง องค์ชายสิบสี่อินที องค์ชายสิบหกอินหลู่ และองค์ชายสิบเจ็ดอินหลี่ ต่างก็ได้รับเลื่อนฐานันดรศักดิ์ องค์ชายสิบสี่นั้นได้เลื่อนฐานันดรศักดิ์จากกู้ซ่านเป้ยจือ เชื้อพระวงศ์ชั้นที่หก เป็นตัวหลัวสุนจุ้นหวังหยุนที เชื้อพระวงศ์ชั้นที่สามแห่งราชวงศ์ชิง เนื่องจากเป็นพี่น้องร่วมพระมารดาเดียวกัน องค์ชายสิบสี่นั้นมีปัญหากับจักรพรรดิยงเจิ้งพระเชษฐาเรื่อยมา ทำให้ตลอดรัชสมัยของจักรพรรดิยงเจิ้ง องค์ชายสิบสี่ถูกลดฐานันดรศักดิ์ เลื่อนขั้นไปมาอยู่หลายครั้ง ในปียงเจิ้งที่หนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ได้เลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นตัวหลัวจุ้นหวัง เชื้อพระวงศ์ชั้นที่สามแห่งราชวงศ์ชิง ในปียงเจิ้งที่สาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถูกลดฐานันดรศักดิ์เป็นเฟิ่งเอินเจิ้นกัวกง เชื้อพระวงศ์ชั้นที่เจ็ดแห่งราชวงศ์ชิง ในปีเดียวกัน ได้รับเลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นตัวหลัวเป้ยเล่อ เชื้อพระวงศ์ชั้นที่ห้า ในปียงเจิ้งที่สี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ถูกปลดออกจากทุกฐานันดรศักดิ์ ในปียงเจิ้งที่สิบสาม เดือนแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า จักรพรรดิยงเจิ้งเสด็จสวรรคต องค์ชายสี่หงลี่ เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดา ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าเฉียนหลง หลังจักรพรรดิยงเจิ้งเสด็จสวรรคต ในปีเฉียนหลงที่สอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด จักรพรรดิเฉียนหลง คืนฐานันดรศักดิ์ให้องค์ชายสิบสี่อินที เป็นเฟิ่งเอินเจิ้นกัวกง เชื้อพระวงศ์ชั้นที่เจ็ด ในปีเฉียนหลงที่สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับเลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นตัวหลัวเป้ยเล่อ เชื้อพระวงศ์ชั้นที่ห้า และในปีเฉียนหลงที่สิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ได้รับเลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นตัวหลัวจุ้นหวัง เชื้อพระวงศ์ชั้นที่สามแห่งราชวงศ์ชิง องค์ชายสิบสี่อินที มีพระชายาสี่พระองค์ อนุภรรยาหนึ่งพระองค์ พระโอรสสี่พระองค์ และพระธิดาเจ็ดพระองค์ พระชายาเอกจากสกุลหวันเอียน ประสูติพระโอรสองค์ชายรองหงหมิง องค์ชายสี่หงข่าย พระชายารองจากสกุลซูซูเจียหลัว ประสูติพระโอรสองค์ชายใหญ่หงชุน องค์หญิงรอง องค์หญิงสาม องค์หญิงห้าพระชายารองจากสกุลอีเอ๋อเกินเจียหลัว ประสูติพระโอรสองค์ชายสามหงอิ่ง องค์หญิงใหญ่ องค์หญิงสี่ พระอนุชายาจากสกุลอีเอ๋อเกินเจียหลัว ประสูติองค์หญิงเจ็ด และอนุภรรยาจากสกุลอู ประสูติองค์หญิงหก องค์ชายสิบสี่อิ้นที สิ้นพระชนม์ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ขณะพระชนษา หกสิบเจ็ด ปี